สวยไหมคันนี้ สุดแกร่งสายลุย Ford คันนี้ XLT ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์วิ่งไม่ถึงแสนออกรถร้อยเดียว สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้พบกับจีน่ากันเช่นเคยนะคะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่วันนี้เสนอ FORD Ranger วันนี้นะคะพามาชมกับสายลุยนะคะ สายแกร่งใครที่ต้องการไปลุยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วลุยป่าต้องเข้าป่าแล้วลุยป่าลุยเขานะคะ หรือจะลุยไปเที่ยวนะคะ จัดมาให้แล้ว FORD Ranger สี่ ประตู รุ่นนี้เป็นรุ่น XLT ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบลุยๆเนี่ยต้องมาฟังกันเลยค่ะ บอดี้เดิมรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูทีละจุดดีกว่าตั้งแต่ข้างหน้าเลยสไตล์ข้างหน้าเขานะคะ เป็นสไตล์เดิมนะคะของ Ford เลยนะคะ นี่เลยมาพร้อมกับไฟนะคะที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะคะ แล้วก็มาดูกันที่ข้างๆกัน ซึ่งก็คือในส่วนของล้อเนาะยาง Bridgestone นะคะ ขอบ สิบเจ็ด มาแล้ว ล้อเดิมจากโรงงานนะคะ มีบันไดข้างขึ้นให้นะคะ ในส่วนของหูกระจกแล้วก็หูจับเนี่ยจะเป็นโครเมียมมาให้อยู่แล้วนะคะ เดิมจากโรงงานนะ ตัวครอบทุกอย่างนะคะ เดิมหมดนะคะ ดูได้เลยรถสวยสีเดิมนะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวก่อนรับรถเนี่ยเดี๋ยวจะมีการขัดสีให้ด้วยเพื่อความเนี้ยบนะ คันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งไม่ถึงแสนออกรถร้อยเดียวเอง ง่ายมากๆ เดี๋ยวไปดูดีไซน์กันต่อข้างหลังดีกว่าค่ะ ข้างหลังก็เด่นเหมือนกัน พามาให้ชมในส่วนของบั้นท้ายข้างหลังเขานะคะ ใครชอบแนวนี้บ้าง ใครชอบสไตล์นี้บ้าง บอกเลยสไตล์นี้ดุดันพันแกร่งมาก จะเห็นในส่วนของส่วนสูงนะ จะเห็นได้ว่าคันนี้เนี่ยรถสูงมากๆเลย เหมาะมากสำหรับสายลุยนะคะ ด้วยดีไซน์ด้วยนะคะ ดีไซน์เขาสายลุยอยู่แล้วถึงเป็นสีขาวเนี่ย สีขาวนางฟ้าสายลุย ใครชอบนะคะมาจัดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันบ้างว่าข้างในการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือว่าความเนี้ยบเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในดีกว่า อย่างแรกในส่วนของเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้า ซึ่งหนึ่งทำความสะอาดง่ายนะคะมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ดูดความร้อนด้วยนะคะ มาอีกนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ ซึ่งนะคะพวงมาลัยเนี่ยเห็นอยู่แล้วฟังก์ชันเยอะมากนะคะ ฟังก์ชันเยอะมากประกอบด้วยซ้ายมือนะคะ จะเป็นส่วนของฟังก์ชัน media แล้วก็ในส่วนของขวามือนะคะ ก็เป็นในส่วนของการควบคุมความเร็วนะคะ ช่วย support เวลาเราขับขี่นั่นเองนะคะ กุญแจเป็นกุญแจ immobilizer นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขึ้นลงพับเก็บสะดวกมากมากๆนะคะ โอ้โห support สายลุยเต็มที่ ที่สำคัญที่สุดเลยวันนี้นะคะ คันนี้ไมล์วิ่งไม่ถึงแสนค่ะ ดูเลขไมล์ได้เลยนะคะ หน้าปัดสวยมาก เลขไมล์วิ่งน้อยนะคะ คันนี้ใช้งานมาแบบถนอมจริงๆนะคะ ดูได้เลยจากแดชบอร์ดนะคะ หรือตั้งแต่แผงประตูขึ้นมาเลยนะคะ อา หนึ่งจุดนะ ตรงนี้นะคะ พลาสติกไม่ได้แกะนะคะ ดูมีบาร์โค้ด มี คิว อาร์ code จากโรงงานยังอยู่อยู่เลยพี่ ใครยังไม่เคยทดลองขับเข้ามาดูได้ เข้ามาชมกันก่อนได้ เข้ามา test drive กันที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้นะ ในส่วนต่อไปคันนี้ลืมบอก คันนี้เชื่อมบลูทูธได้นะบลูทูธได้นะคะ ซี ดี ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ อ่าแอร์แผงแอร์แยกต่างหากอยู่แล้ว แล้วก็เกียร์จะมาในเกียร์แบบ manual นะคะหก speed นะคะไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของหัวใจหลักกันต่อค่ะ ห้องเครื่องก็เด็ดเหมือนกันไปดูค่ะ มาเปิดห้องเครื่องให้ดูกันสำหรับ Ford XLT คันนี้ ซึ่งบอกเลยไม่ต้องใช้แรงเยอะ มีโช้คอัพ support ให้อยู่แล้วนะคะ คันนี้มาในเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ซึ่งเขาเคลมมาเลยขับขี่ยอดเยี่ยมประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ เครื่อง สองจุดสอง ก็จะอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซีโดยประมาณนะคะ ก็ตีไป สองจุดสอง ลิตรนั่นแหละนะคะ มาดูกันนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เนาะ เครื่องยนต์ Duratorq นะคะ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ มาดูกันเช็คกันนะคะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ เรียบร้อยมากนะคะ ไม่ได้มีการหลุดลอกแต่อย่างใดโคตรเนียบเลยคันนี้ มีอีกนะคะ ส่วนต่อไปดูน็อตได้เลยค่ะ รถที่ดีต้องมีมีรอยขันนะคะ เช็คกันดีกว่านะคะ รอยน็อตไม่มีนะคะ ดูตรงฝากระโปรงได้เลยนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ เดิมหมดนะคะ จากโรงงาน ถามว่าคันนี้รับรถไปเปลี่ยนอะไรให้บ้าง มีเปลี่ยนแบตนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแล ห้องเครื่องดูแลช่วงล่าง ดูแลระบบไฟให้ แล้วก็คลีนทำความสะอาดทุกอย่าง มีการตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยคาซีให้ไฟเดี๋ยวขัดให้อีกรอบหนึ่งถ้าไม่สวย แล้วก็ยางนะคะ เดี๋ยวเช็คให้อีกทียางไม่สวยเดี๋ยวมีเปลี่ยนให้แน่นอนนะคะ แต่คันนี้บอกเลยเรียบร้อยมากเนียบมากนะคะคันนี้มีรับประกันหลังการขายให้นานสูงสุด สอง ปีเลยนะคะ ซึ่งนี่เลยสายลุยแบบนี้จัดไปมารับรถที่ร้านเติมน้ำมันให้ด้วยที่สำคัญตอนนี้โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถ หนึ่งร้อย บาท บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องค้ำค่ะ ง่ายมาก ง่ายสุดๆสำหรับราคาค่าตัวของน้องคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกที Ford Ranger Double Cab นะคะ หรือสี่ประตูกันที่เรียกง่ายๆนั่นเองปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น XLT นะคะ สุดยอดแล้วตัวนี้ราคาให้ไปเลย หั่นจากออกห้างครึ่งต่อครึ่ง คันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์วิ่งไม่ถึงแสนวิ่งน้อยนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากนะคะ รถไม่ได้ผ่านการทำอะไรมาเลยนะคะ รถเดิมอยู่แล้ว แล้วก็มาแค่ล้างจอดขายเลยนะคะ รถสวยแน่นอน เข้ามาดูกันได้นะคะ โอเค